สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง DNN family Land อีกแล้วนะคะเอาสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีที่ดินแปลงเล็กนะคะ ราคาถูกๆมานำเสนอกันค่ะ แปลงนี้มีขนาดเนื้อที่ สี่สิบห้า ตารางวานะคะ พิกัดอยู่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การเดินทางก่อนเลยนะคะ จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นปากซอยหมู่บ้านนะคะ ที่ดินของเราอยู่ในหมู่บ้านปีกไม้ห้าค่ะถนนเส้นนี้นะคะ ชื่อว่าถนนฉลองราชรเก้าหรือว่าเป็นเลียบคลองนะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะจากเลียบคลองประปาเข้ามาถึงหน้าหมู่บ้านเราประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ แล้วก็จากหน้าหมู่บ้านของเราเข้าไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ระยะทางโดยรวมจากคลองประปาไปถึงที่ดินก็ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตรประมาณนี้นะคะอ่าในซอยของที่ดินเรานะคะ ก็เลี้ยวขวานะคะ ถ้ามาจากตรงคลองประปาเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะห่างกับอบต.บ้านใหม่เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านปีกไม้ห้ากันเลยนะคะ เข้ามานะคะมันก็จะมีแยกซิกแซกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุด location นะคะ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมเข้ามาได้สะดวกค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าปากซอยย่อยนะคะ พอเข้ามาในซอยนะคะ บริเวณสิ่งแวดล้อมโดยรอบนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่จำนวนประมาณ สาม หลังนะคะ คุณผู้ชมในซอยนี้นะ นอกนั้นก็จะเป็นตรงข้ามจะเป็นที่ดินเปล่านะคะที่ดินนะคะจะมีสาธารณูปโภคครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าท่อระบายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นถนนคอนกรีตค่ะ แนวถนนประมาณ ห้า เมตรนะคะ รถสวนกันได้สบาย รายละเอียดที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีขนาดเนื้อที่ สี่สิบห้า ตารางวาค่ะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ สิบ เมตรค่ะ แนวลึก สิบแปด เมตรนะคะ ก็สร้างบ้านเดี่ยวได้สบายเลยค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะมีระบบไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะคะ รูปแปลงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ปัจจุบันที่ดินจะถมไว้ทั้งแปลงเสมอถนนแล้วนะคะ ซ้ายขวานะคะก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเราค่ะ แนวขอบเขตก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะสำหรับแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับท่านไหนที่อยากซื้อสร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะสำหรับราคาขายของแปลงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างถือว่าถูกเลยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ตารางวา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ ราคาขายเหมายกแปลงอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ แปลงนี้โฉนดปลอดภาระค่ะ ส่วนแนวขอบเขตนะคะ ก็จะเห็นหลักหมุดชัดเจนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านซ้ายมือถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึงบ้านหลังนั้นนะคะ ที่เป็นรถจักรยานสีแดงอยู่นะคะ ก็หน้ากว้างโดยรวมประมาณ สิบ เมตรนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแนวหมุดด้านหลังค่ะ คุณผู้ชมด้านหลังของเราจะเป็นที่ดินเปล่านะคะ ซึ่งเขาก็ถมไว้แล้วแหละกำลังจะเตรียมสร้างเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของแปลงนี้ เป็นเจ้าของใหม่แปลงนี้อยากดูแลนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง หก หกห้า หนึ่งสี่หกหนึ่ง ค่ะ หรือจะเข้าไปแฟนเพจ Facebook DNN Family Land นะคะ ก็มีให้เลือกชมอีกมากมายเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ